สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี ตอนที่สามสิบเก้า ตอนนางสุวรรณมาลีมีสารตัดพ้อพระอภัยมณี คลิปที่หกให้ทุกคนได้ฟัง และฟังได้เลยนะครับ นางฟังสุดสาคร ค่อยอ่อนจิต เพื่อช่วยคิด ผันแปรคอยแก้ไข แต่แม่นี่วิตกในอกใจ กลัวจะไปเข้าที่ทั้งสี่องค์ พระโอรสอดสูว่าผู้หญิง ถึงงามยิ่งอย่างไรก็ไม่หลง หนังเสือเหลืองเครื่องไตรยังใส่องค์ ไม่เปลี่ยงโปร่งเปลี่ยนปีกับสีกา นางทรงฟังยังพลั่นให้หวั่นจิต ด้วยคอยติดตังรักมันนักหนา จึงว่าพ่อก็วิเศษเวทวิชา คิดรักษาพระองค์ให้จงดี ถ้าแม่เจ้าเข้าไปติดชีวิตแม่ เห็นตายแท้แล้วขอฝากแต่ซากผี นางสอนบุตรสุดสวัสดิ์ราชบุตรี จงพึ่งพี่ทั้งสององค์เป็นพงพันธุ์ด้วยแสนแค้นแน่นเหน็บให้เจ็บจิต เหมือนชีวิตมารดาจะอาสัน นางพลางแอบชิดธิดายิ่งจาบันสะอื้นอั้นตรอมอารมณ์ไม่สมประดี พอพบคล่ำย่ำคล่องยิ่งหมองเศร้า เสด็จเข้าไปพระพาลังคาสีแสนลำลึกตรึกตราถึงสามี ทรงโสกีกำสดสลดใจ ฝ่ายบุตรีพี่น้องสองโอรส อยู่ชั้นรถตามภาษาอัจฉาใสสร้อยสุวรรณจันสุดาร้อยมาลัย พระหัตถ์ชัยสวยปลิดนั่งชิดกัน พูดผู้คะจ้าจ๋าประชารุ่น ด้วยเคยครุ่นเคียงใกล้ไม่ใฝ่ฝัน วิชาทรจรมาเวลานั้น ให้ไว้วันจิตกษัตริย์หัตถนัย นึกชวนรักชักสมัยชายชะม้อย ดูสวมสร้อยสุวรรณน่องอันผ่องใส ละอออิ่มพริมพร้อมละม่อมละไม งามวิไล แลเหมือน จะเยื่อนยิ้ม ยิ่งเพียดเปล่งเปล่งปลั่งกำลังวุ่น ในเนื้อละมุน หน้าอุ้ม ดูนุ่มนิ่ม อันน้องนาง ต่างพี่ ดังตีพิมพ์ นึก อายิมอาเลียนั่งเทียคอ คิดใคร่รู้ ว่าผู้ใหญ่เขาได้เสีย เป็นผัวเมียกันอย่างไร ที่ไหนหนอ ไม่เข้าใจในที่ต้องรีรอ เฝ้าแต่คลอคิดกลิ่ม ค่อยชิมเชย ส่วนสองนางต่างองค์ยังหลงเล่น ด้วยว่าเป็นเด็กอยู่ ไม่รู้เฉย แต่หัดจะในจะใคร่พลอด ใคร่กรอดเกย ยังไม่เคยขามเขินสะเทือนใจ จึงแลเลียงเพ่งพิษ ยิ่งคิดลัก สุดจะหักห้ามจิตคิดจะไหน ต้องถอยอด ทดอั้นกลั้นฤทัย ไปนอนใกล้เชษฐาสุดสาคร ฝ่ายสองนางต่างร้อยดอกไม้เสร็จ ตามเสด็จขึ้นสวรรค์บรรจถร ถวายทรง องค์ละพวง ช่วยสวมกลอน แล้วนางนอนริมพระพี่ไม่มีแข้ง ดึกสงัด หัดในยังไม่หลับ เห็น อัดกลับ ข้างที่ ริบหรี่แสง นางนอนใกล้ได้กลิ่นพินตะแคง ค่อยๆแพลง พลิกเบียด พอเฉียดเชย ยิ่งหอมชื่น ลื่นลิ้น กลิ่นกุหลาบ ยิ่งเสียวซาบสวงลิก นาลิกเสย แต่เดิมที นั่นไม่ใช่จะไม่เคย เลยกรอดเกย จูบกรอด ผู้พอดกัน แต่น้ำจิต มิได้คิดพิศวาส เหมือนอย่างญาติ เช่ายอมถนอมขวัญ คันรู้จัก คัน รักเป็น ดังเช่นนั้น กับขยันพันตัวคิดกลัวเกรง พินิจน้องสองนาง กระจางเกี่ยม งามจะแล่มอลอเฉาะและหมอบเหมียง อันโลกีมิต้องสอนเหมือนกลอนเพลง มันเป็นเองอารมณ์ ใคร่ชมชิด ถ้าเชยชื่นเพื่อนองค์กลัวจะร้อง ว่าพี่น้อง เล่าลม ทำยุ้มยิ้ม แต่มุมมองสองแก้มดูแย้มยิ้ม ค่อยจิ้มลิ้มจุมพิษ ยิ่งคิดติดใจ ด้วยมา แขกแรกเริ่มประเดิมรัก ไม่รู้จักจืดเปรี้ยว ฉุนเฉียวชะไหน ทวาดทราบปลาบปลื้มและลืมไป หลับอยู่ในแท่นที่ ทั้งสี่องค์ บัดนี้ก็จะได้ก็จะขอยุติลงกันแต่เพียงเท่านี้ แต่ขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และขอขอบคุณทุกๆท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วย แล้วพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ